หากันนะ
พี่น้อง
ว่า
เสือ
กูเบื่อ
มาพี่น้อง
กูเบื่อ
ขึ้นเนี่ยซอยกันพี่น้องเอ้ย
คลิปตัวใหญ่ขนาดนี้ที่ผายวนตอนนี้ก็
เด้อพี่น้องเด้อ
ลาบเนื้อลาบดิบ โอ้
เนี่ยเส้นนี่สิบกว่ากิโลพี่น้องนี่ครับ มึงเลาะออกมาจะได้ส่วนไหนเป็น เนื้อสเต็กหรือว่าเนื้อผัดนะครับเด้อนี่ครับอยู่ในร้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะ ลงคลิปให้พี่น้อง เลาะเนื้อออกกันครับมีแต่มันครับเอ้ยมันหลาย อันนี้ต้มแซ่บแซ่บเลยนะพี่น้องเนี่ยต้มแซ่บ อืมครับนะ นี่ครับขึ้นเนี่ยแล้วก็จะทอดเนี่ยอีกแล้วนะครับนี่ นี่ครับเนี่ยแห้งพี่น้องได้ตากไว้ครับได้ตากไว้นี่ครับตากไว้ในครัวพี่นะครับล้มเป่าก็จะแห้งพี่น้องนะครับนี่ทอดเนี่ยสู้กินเด้อมือแรงเด้อพี่น้องเด้อ
ออกได้แต่ไม่มีเครื่อง
นี่ครับก็มีหมูมีหมูไก่น้ำอีกนะครับเดี๋ยวดูไทยเบิ่งเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเนี่ยแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หั่นไก่อีกพี่น้องเอ้ย แขกหลายๆมือเศร้า
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่หลาย
นี่แหละครับเอ้ยชีวิต ร้านอาหาร
ตายตายสองแสนห้า
อืม กว่าจะได้เงินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับอู้ยเสียนเมียครับพี่น้องเอ้ยคุณแดงจริงๆครับ กระดาษกระบอกนี้ใช่
เฮ้ย
นี่ครับแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเนาะเลาะหนัง นี่ครับ สามสิบห้ายูโรนะครับนะกินเดี๋ยวครับนะสามแปด นี่ครับ แก้วขมๆบ่พี่น้อง สายดิบทุกท่าน เนื้อแน่นดีดีพี่น้องว่ะแน่นตึกเลย วนแต่อยู่กันในครัวเราพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ในครัวก็อยู่ในบ้านก็อยู่บ้าน <laughs> ไปใส่บ่ได้พี่น้องหนาวหลายฝรั่งเพิ่นกำลังหนาว ออกไปข้างนอกเลยเว้ย เป็นยังไงเอาน้ำแข็งใส่อันตัวเจ้าของพี่น้องเย็นหนึ่งท่านแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่หนาวหรอกครับมันเย็น เย็นเข้า กระดูกกระเดี่ยวเลย นี่ครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย ก้อยใส่ ขี้เขี้ยวอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็
<laughs> นี่ครับ นี่ครับบ้านเขาก็เป็นพันหมดเลยพี่น้องทำนี่ก็ได้เนาะ นี่ครับเนื้อที่เลาะออกเมื่อกี้นะครับเนี่ยอันนี้ครับ นี่ครับที่พระเยซูเฮ็ดตากแดดไว้เนี่ยครับเนาะตากไว้นี่นะครับเนาะตากไว้ยัดขึ้นที่มันห้อนก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สุกแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวก็แห้งนี่ครับ นี่ครับ นี่เอาไว้แต่เฮ็ด กับข้าวแน่ เนื้อผัดแน่ เอาเม็ดบูดให้ลูกค้าน้ำแน่ครับเด้อนี่ครับ ได้หลายอย่างครับเนาะเลาะออกมาแล้ว ส่วนมากที่ไม่ได้ทิ้งจักเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ หั่นเป็นเนื้อผัดแล้วพี่น้องเลยครับเด้อ นี่ครับเนื้อผัดที่ผัด ลูกค้าฝรั่งคนมักมักเลยพี่น้องกินดีดีเด้ นี่ครับเนื้อเสร็จเมื่อกี้นะครับแยกออกมานะครับเด้อเป็นเนื้อผัด หนึ่งส่วนหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ชุดหนึ่งนะครับเด้อ นี่ก็ ทำใจ เรียกกับข้าวกับน้ำหรือจะทำอะไรก็นะครับครับเนาะนี่ครับเด้อประมาณนี้แหละครับเนาะนี่ใส่ตู้เย็นไว้เลยพี่น้อง ครับนี่ พีซีก็จะบ่หมัก เป็นเนื้อสเต็กนะครับเด้อชิ้นละสามสิบแปดยูโรนะครับเด้อนี่ กินได้บ่พี่น้องกินได้บ่บ้านเรา บ้าน <laughs> ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ใส่ตู้ไว้หมักเมื่อกี้น้ำมันหอยพริกไทยนะครับเด้อ เนี่ยสเต็กเลยครับเด้อ ลูกค้าคนเอ้ยมักแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย หั่นไก่ไว้เดี๋ยวผัดไว้เดี๋ยวต้มยำใส่ผัดไทยนะครับเด้อนี่ครับอกไก่ครับ
ขายดีขนาด
ผัดไทยไข่ดีขนาดพี่น้องเอ้ย ผัดไทยไก่ผัดไทยกุ้งผัดไทยผัก จักผัดไทย หั่นน้ำกับประทันไก่อะพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับเด้อ ถ้ามากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้พเยซีนั่นไปเด้อครับเด้อถ้ามักคลิป ทำให้พี่น้องชมอยู่ในครัวนะครับเนาะ ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ซอยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อครับเด้อพี่น้องกดกระดิ่งตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับกดกระดิ่งแบบนี้แหละครับนะ <laughs> ครับเดี๋ยวจะหั่นไก่แป๊บนึงนะพี่น้องเนาะ ครับประเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะใส่บดเรียบร้อยแล้วครับเนาะไว้เข้าตู้เย็นไว้แต่ขายนะครับเนาะกำลังทอดเนี่ยแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อมาเด้อ
กินน้ำ
นี่ครับ
เฮ้ย
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ที่ ดาดสเต็กไง
อ๋อบอกแค่แค่
นี่มีห่อหมกห่อหมกอีกพี่น้องเอ้ย
สามสาม
นะครับ นี่ครับสเต็ก
ถึงมาอยู่
ครับสวัสดีพี่น้องมาพี่น้องวะนี่ครับ แล้วกินเมื่อไรดอกพี่น้องเมื่อนี้มีหมกไก่เนื้อทอด น้ำพริก ลูกลาดี พริกหยวก สลัดนิดหน่อยพี่น้องเนาะข้าวเหนียวน้อยๆน่ารักน่ารัก
มันเหนียวบ้านบอกได้
สิ้น <laughs> มาพี่น้องมาหิวข้าวแล้วครับอยู่ในครัวแล้วครับเด้อกินอยู่ในครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย ที่ไม่เป็นลาหรือ นี่ครับหมกไก่พี่น้องเอ้ย พี่ซีหมกไปเมื่อเช้า
ดูแล้วมันไม่น่าก็ไม่เอาเขา
ไม่เอา
เดี๋ยวจะไปดูผลไม้หน่อย
เออแค่นั้นแหละผลไม้ของฉันละดู
เป็นต้อง แต่เออ สั่งของสั่งไม่ถูกเลย
หมกไก่ห้อง มื้อนี้จัดอาหารเล้าพี่น้องเลย ลูกบาบีพี่น้อง อืมหอม เนื้อแห้ง ชุดทำงานพี่น้องเหรอ หมกไก่แซ่บๆพี่น้อง
หวานเลยสัตว์
อืม
ใช่ไหม ที่สองขวดอยู่นี่ โอ้ยก็มีเงินไปซื้อเลย หกกิโล
เดี๋ยวน้ำจิ้มมาจิ้มจิ้มจุอยู่นี่พี่น้องละ หมกไก่ เขาทายเลยพี่น้องหมกไก่ขาไก่ไหม เข้าติดมือพี่น้องง่ายๆไปหลายหรอก พริกหยวกหวานนี่ดีเลยพี่น้อง ไม่เผ็ดด้วย เสียงดังเสียงแอร์ที่เราเลยพี่น้องเหรอ อืม
รอให้ทันเลย
อืมเนาะ
อ่ามาเลยมาเลย
ดูบ่ฮะ กัดกินที่เลยพี่น้องกัดกินกัดกินแล้วพี่น้อง กัดกินเลยพี่น้องเนาะ เงียบ เงียบหลาย
อ่า อ๋อ
ครับ
น้ำไม่ใส่
มันมีไม้ร้อนแล้วไม้เร็วไง
ที่กินข้าวในครัวเลยครับ
ไม้ร้อยที่นี่เหรอ
พีซีฝากไว้เท่านี้นะครับเมื่อถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องเหมือนเดิมนะครับเนาะ น้ำซึ่งเดียน้ำพึ่งเรือเสียพึ่งป่าคือเก่าแล้วครับนะขอบ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผม